และนี่ก็มาพบกับก็คือ
สบายดี
แม่นหยังเป็นจุดเริ่มต้นของละ
ล่าเออ lastyle ฉัน
อ่า lastyle ฉัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ lastyle เนาะ มื้อนี้น้องเองก็สิพาทุกคนไปรู้จักกับยูทูบเบอร์คนหนึ่ง สิไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับอ่าแรงบันดาลใจในการเฮ็ด YouTube เนาะ เพราะว่าน้องก็ได้แรงบันดาลใจจากน้องแล้วในการสร้างช่อง YouTube แล้วก็เป็นช่องทางหนึ่งที่แบบหารายได้ได้เนาะ น้องเองก็อยากอ่าสิไปถามหรือว่าไปสัมภาษณ์หาความรู้น้องกัน เพราะว่าน้องมีประสบการณ์ในการเฮ็ด YouTube มาก่อนเนาะ และตอนนี้น้องเองก็สิไปเรียนรู้จากรุ่นน้องกัน อืม โดย
ซึ่งน้องก็คือ โดยสบายดีและนี่ก็มาพบกับ
สบายดี ตุ๊กตาสาวลาว
ซึ่งมื้อนี้น้องก็สิมาสัมภาษณ์สาวตุ๊กตายูทูบเบอร์ท่านหนึ่งของประเทศลาวเนาะ
โดย
โดยและคำถามทั้งหมดก็สิมีทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันที่จะมาถามน้องเนาะ
นี่หันเป็นคลิปที่สองของเอยล่าในการเฮ็ดคลิปนั่นเองเนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ่าน้องตุ๊กเองไปเฮ็ดแล้วก็เอยล่าเฮ็ดคลิปต่อไปให้เด้อเนาะทุกคนเนาะเป็นได้ใดก็ขอโทษนำ
โดย และ อือฮึคำถามที่หนึ่งก็คือ แม่นหยังเป็นจุดเริ่มต้นในการเฮ็ดช่อง YouTube ของน้อง
จุดเริ่มต้นว่าจุดเริ่มต้นแม่นมาจากเอยอูคำเพราะว่าเอยอูคำหันเพิ่นกะอ่าเฮ็ด
แม่น อือฮึ
YouTube ตอนเพิ่นเรียนอยู่อั่นปีสามบ่อิหยังนี่แหละบ่แน่ใจบ่จื่อคือกันแล้วแบบทีเนี้ยมันก็แบบเป็นรายได้เนาะมันก็พอเอยอูเพิ่นเฮ็ดผ่านกฎแล้วก็มีได้เงินเข้ามันเป็นรายได้เพิ่นก็เลยอยากให้น้องนุ่งเพิ่นมีรายได้อยากอยากให้มีเงินน่ะนะเออก็เลยแบบให้น้องตุ๊กหันเฮ็ดคลิปสินะแล้วก็มี
อือฮึ
เอฟ ซี เพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้แล้วก็เอยอูกับแม่จันเนี่ยเพิ่นก็ออกเงินช่วยซื้อโทรศัพท์ให้เครื่องแรกของน้องตุ๊กในการเฮ็ดคลิปนั่นเอง
อืม อืม
ถ้าจะย้อนไป สามสี่ ปีที่แล้วเนาะอืมและทีเนี้ยก็เลยน้องติ่งก็เลยได้เฮ็ดคลิปมาโดยตลอดแล้วก็แรงบันดาลใจก็มาจากเอยอูเพราะว่าเอยอูเพิ่นเป็นผู้แบบว่าช่วยทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นขั้นเริ่มต้นของการที่ว่าเปิดช่อง
อือฮึ
YouTube อีหยังต่างๆแล้วก็คือเอยอูเพิ่นเป็นคนที่เปิดแล้วก็อ่าสร้างช่องสอนตัดสอนวิดีโอสอนทุกอย่างเลยของการถ่ายแม่นแล้วก็เวลาที่เกิดปัญหาช่องของตัวเองอะนะเป็นช่องที่มีปัญหามาตลอดเลยเนาะก็เนื่องจากว่าเป็นเพราะความที่ว่าน้องตัวเองหันอ่าเป็นคนที่บ่ค่อยระมัดระวังสินะเออเป็นคนที่แบบคิดง่ายเกินไปหั้นนะเออ
สอนทุกอย่างเลยแม่นบ่ อืม แล้วส่วนหลายสิเจอดราม่าแบบใด
นั่นแหละ ดราม่าวะ
แม่น
ดราม่าก็มีเบิดเลยเนาะขนาดเฮ็ดกินนั่งกินข้าวซื่อๆก็มีดราม่า
อ่า อ่า อ่า
<laughs> คืออันนี้แน่นอนว่าในการเฮ็ด YouTube นี่มันต้องมีแบบเออดราม่าคนมาเม้นมาเว้าแนวนั้นแนวนี้ให้แต่ว่า แล้วแต่คนเนาะผู้บ่มักเฮาก็คือแบบเพิ่นก็มาเม้นว่าแนวนั้นแนวนี้ให้สินะอืมกินข้าวอยู่ขนาดจำได้เลยว่าจื่อได้เลยว่าคลิปนั้นน่ะถ้าสองปีที่แล้วคลิปนั้นน่ะเฮ็ดคลิปกินข้าวซุปผักกับอีพ่ออีแม่
อืม
ก็มีคลิปดราม่าว่าเออคือใส่มือแนวนั้นแนวนี้เป็นตาขี้เดียดอหย่างแนวนี้สินะแบบ
อืม คือทางบ้านเราก็ปกติเนาะแบบเราใช้มือ
เออแม่นแบบมันเป็นปกติแบบว่ามันเป็นประเพณีฮีตคองของเฮาแบบเฮาเฮ็ดแบบนั้นมาสินะอืมเพราะว่า
อ่า แม่น แม่น อืม
ทุกที่เนาะทุกคนมันมีประเพณีแล้วก็มันมีแบบเอาตามอหย่างก็คือแบบมาคนละวัฒนธรรมมานะทุกคนบางทีอะนะอืมมันก็
แม่น บางพื้นที่มันก็จะแตกต่างกันไปอืม
แม่นแล้วแม่นแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า มันก็มีประเด็นดราม่าขึ้นมาสำหรับบางคนที่แบบว่าเพิ่นบ่เคยแบบ เอ่อเขาเรียกไงสัมผัสกับวัฒนธรรมแบบนั้นหั้นนะ
แม่นอืม
อ่ามันก็เลยมีดราม่าหลายๆอย่างอยู่นะถ้ารวมๆก็หลายอย่าง
และคำถามต่อไปเอื้อยสิถามก็คือ
โดย ว่า
ตอนเริ่มเฮ็ด YouTube ใหม่ๆน้องมีท้อบ่หรือ สิ่งใดที่เฮ็ดให้น้องสู้ต่อไป
ท้อบ่อุ้ย
อืม
คือถามว่าท้อบ่ ตอนแรกๆหั้นนะตอนเฮ็ดแล้วยังบ่ทันได้เงิน YouTube อะนะมันก็ท้อได้แต่ว่าพอเฮ็ดแล้วแล้วทีเนี้ยก็แบบมีผู้ที่ว่าอ่าเพิ่นแบบติดตามแล้วก็มี
อืม
เอฟ ซี คอยส่งของให้กำลังใจซี้นะแล้วก็
อืม
มี เอฟ ซี เพิ่นส่งเงินส่งหยังให้กำลังใจแล้วก็เราก็ได้เงินจากการที่ว่า เสียเมื่อยในการเฮ็ด YouTube แล้วก็ได้เงินตอบแทนมาซี้นะมันก็เฮ็ดให้
อืม
มีความสุขกับการที่ว่าได้เฮ็ด YouTube นะมีความสุขแล้วก็ได้เงินมาแล้วก็มีความสุขหั้นนะ
เออได้เฮ็ดน้ำพักน้ำแรงของเราอืม
แม่นแบบ อีกอย่างเราก็ถ่ายชีวิตประจำวันของเราแต่ละมื้อแล้วมันก็มีความสุขอีกแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับพ่อกับแม่ถ่ายชีวิตประจำวันของเราลงซี้นะให้กับคนที่ว่าเพิ่นบ่เคยเห็นได้เห็นซี้นะว่าบ้านเมืองเราเป็นแนวใดอืมนั่นแหละ
อืม อืม อืมได้บอกว่าเออบ้านเราเป็นประมาณนี้อืม
แม่นแม่นแม่นเนาะแต่ละท้องถิ่นก็บ่คือกันเดะคือทางบ้านเอื้อยล่ากะเอ่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดอาชีพก็แตกต่างกันไป
โดย แม่น อาชีพก็อาชีพก็ปลูกกาแฟอันนี้ทางนี้ปลูกยางแม่นบ่อ่ายางพารา
อืม ยางพาราแม่น นั่นแหละ บอกเลยว่ากำลังใจที่ดีที่สุดก็คือพ่อกับแม่ผู้ที่แบบเพิ่นแบบคอยอยู่ข้างๆเราแล้วก็เอื้อยอู่คำที่คอยแบบ
อืม
ให้กำลังใจว่าเออคนบ่เบิ่งก็อย่าสู้ๆเด้อตั้งใจเฮ็ดเด้อเดี๋ยวก็ผ่านไปเฮ็ด YouTube ก็แนวนี้แหละมีคนเบิ่งแหน่มีคนบ่เบิ่งแหน่ก็ค่อยๆอดทนไปเอาอะนะอืมประมาณนี้
แม่นอืม มีทั้งคนแบบให้พลังบวกแล้วก็พลังลบแม่น
แม่นแม่นแต่ว่าคนที่แบบพ่อกับแม่แล้วก็ไอ้อู่นี่แหละแต่เป็นอีหยังที่แบบให้กำลังใจดีสุดๆเลยในตอนนั้น
อืม
เขาเรียกไอ
I เลย <laughs> I love you เอา I love you ไปทำไมเลย
คนละโอน
คำถามต่อไป อ่าเคยพ้อคอมเมนต์หรือว่าความคิดเห็นที่แบบเฮ็ดให้น้องหมดกำลังใจบ่แล้วมีการจัดการแบบใด
การจัดการแบบใดวะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วบอกเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนแฮงเวลาที่เจอเม้นต์หั้นนะ
อ่า
มันก็มีเม้นต์หลายเม้นต์ที่แบบว่าเออเว้าให้น้องตุ๊กหั้นนะซึ่งบางเม้นต์ที่เว้าให้แต่น้องตุ๊กผู้เดียวอะนะน้องเองก็บ่บ่สนใจดอกแต่ว่า
อืม
บางทีนะเพิ่นเว้าให้เฮานะเพิ่นเว้าแบบ
กวมๆจั่งซี้บ่อ่ากวม
ฮอดพ่อเออแบบฮอดพ่อนำฮอดแม่นำทั้งๆที่พ่อแม่บ่ได้เกี่ยวหยังเลยสินะแบบก็อยากให้คิดว่าเออเฮาก็แบบว่า
อืม อืม
คันสิเว้าให้เฮาก็เว้าให้เฮาผู้เดียวสาแบบบ่ต้องเว้าให้ฮอดพ่อฮอดแม่เพราะว่าพ่อกับแม่บ่ได้มาเกี่ยวหยังเลยอิหยังซี้นะอืมแล้วทีเนี้ยก็คือแบบว่า
อืม แม่นอืม
การจัดการแนวใดวะการจัดการแนวใดนี่ก็ทางที่ดีก็คือว่าเฮาก็บ่ต้องไปสนแล้วก็มีแต่ว่าเฮาออกมาตอบว่ามันบ่ได้เป็นแนวนั้นแนวนี้แล้วก็แล้วไปสินะถ้าหากว่า
อ่า อืม
เฮาบ่สนอีหยังนะผู้ที่เว้าให้ก็เพิ่นก็ อ่าบ่มาสนใจเฮาดอกสินะเออเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไปตอบกลับแล้วเราไปเถียงไปต่อโต้กันนะ
แม่นอืม มันสิแฮ่งสิยาวเนาะอ่า
มันจะแฮ่งให้เออแบบอีกฝ่ายก็แฮ่งแบบเกิดความโมโหแล้วก็อีกฝ่ายก็เกิดความโมโหแล้วก็มาปะทะกันอีหยังมันก็แบบบ่สิ้นบ่สุดจักเทื่อสินะก็เลยเงียบดีที่สุดถ้าแบบเจอปัญหาอะนะเออแล้วก็ค่อยๆแก้ปรับปรุงตัวเองไปแล้วถ้าหากว่าเราผิดเราก็ค่อยๆแก้แล้วก็ออกมาขอโทษแล้วค่อยๆแก้ปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆสินะอืมนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าก็บ่ตอบไปโต้บ่โต้แล้วก็บ่ไปเถียงเพราะว่าแฮ่งเถียงแฮ่งหนักกว่าเก่าสินะเออแค่คิดว่าจั่งซั้นเพราะว่าเราก็เป็นช่องธรรมดาบ่ได้แบบดังอิหยังสินะเออถ้าแบบเราดังคือดาราอิหยังนี้แฮ่งหนักกว่านี้เพราะว่าดารานี่แฮ่งเจอปัญหา
อืม แม่นอืม แม่น เจอ drama หลายอย่าง
เจอดราม่าหลายกว่าเราอีกสินะเขายังผ่านไปได้เลยแล้วภาษาเราเม้นส่ำนี้ก็ยังเราสิผ่านไปบ่ได้อืมนั่นแหละ
อืม โดย
อ่าฮะ
<laughs> และสุดท้าย
ค่ะ
น้องอยากบอกหยังหรือแนะนำหยังบ่เพื่อและเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่อยากเฮ็ดช่อง YouTube บ่
อืม <laughs> มันจะตกท้ายคำว่าบ่ด้วย บ่บ่
บ่คำทายบ่ <laughs>
โอเค ซึ่งสำหรับการเฮ็ด YouTube อะนะทุกคนซึ่งบอกเลยว่า ตอนแรกมันอาจสิเกิดความท้อเนาะแต่เชื่อเสมอว่าคนเฮานะบ่ว่าจะเรื่องหยังก็อย่านะบ่ว่าจะเรื่องการเรียนหรือเรื่องการเฮ็ด
อืม
YouTube หรือการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่างๆ ถ้าเฮามีความอดทนแล้วก็มีความพยายาม แน่นอนว่าผลความประสบผลผลสำเร็จนี้สิตามมาแน่นอนเนาะถ้าเฮามีความอดทนบ่ไว บ่ไวกะบ่ไวกะอีกโดนแต่ว่าที่แน่ๆคือมันต้องฮอดแน่นอนประสบผลสำเร็จ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิมีความพยายามบ่สินะอืมแล้วก็การเฮ็ด
อืม
YouTube นี่บอกเลยว่า อ่า คือมันจุดดีก็คือเฮาสามารถ คือสำหรับน้องเองอะนะเฮ็ดตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาก็คือบ่ได้ขอเงินพ่อกับแม่แล้วก็มีเงินเป็นของตัวเอง มีเงินที่จะสามารถส่งตัวเองเรียนได้แล้วก็มีเงินที่จะให้พ่อกับแม่นำนะ และที่สำคัญเราก็ต้องจัดแจงเรื่องเงินให้เป็นและอีกอย่างก็คือว่าเราต้องรู้จักประหยัดแล้วก็รู้จักการหาเงินแล้วก็รู้จักการที่ว่า เอ่อเก็บเงินแน่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าการเฮ็ด
อืม
YouTube นี่มันดีหลายอย่างทุกคนเนาะเฮ็ดให้คนรู้จักเราหลายขึ้น แต่ว่า
อืม
เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตามมาก็คือเม้นดราม่าเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ให้เนาะแต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งว่าเราสิเฮ็ดถูกหรือเฮ็ดผิดถ้าเราเฮ็ดถูกก็ดีไปแต่ถ้าเราเฮ็ดผิดก็เกิดภัยกับตัวเราเอง อืม
โดยถือว่าแบบเป็นความรู้
นั่นแหละ ดี แม่น
ใหม่ๆที่ดีเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากสร้างช่อง YouTube เป็นของตัวเองเนาะ
โดย
อือฮึ
อือฮึ
ซึ่ง เอ่อ เอื้อยเองก็ได้ให้แรงบันดาลใจจาก
เอ้ยล่ะ จั่งใด ตึกตาเนาะดีใจแฮง
น้องตุ๊กตา อีหลี แม่นแบบเห็นความอดทนพยายามของน้องแบบ เอ้ย อยากลองเฮ็ดแบบน้องเบิ่งเพื่อ
เป็นจั่งใดแต่ละมื้อแบบ คือเอาจริงๆเราสองคนน่ะอยู่ห้องนำกันแม่นบ่หมายถึงว่าอยู่ห้องที่พักนำกันแต่ว่า
แม่น อยู่ห้องพักนำกันอะ
เรียนนี่เอื้อยเพิ่นอยู่ปีสองแล้วน้องก็อยู่ปีหนึ่งแม่นบ่เนาะอืมก็สาขาเดียวกันก็คือเป็นเอ่อภาษาอังกฤษคือคณะเดียวกันก็คือคณะมนุษยศาสตร์นั่นเองเรียนอยู่อั่นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะ
แม่น สาขาภาษาอังกฤษอือ แม่น แม่น
วิทยาลัยม
มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
มหา มหามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะ อยู่ทางบางน้อย ซึ่งติดกับจังหวัดเอ่อปทุมธานีนั่นเองนะคะทุกคนนั่นแหละ
โดยแม่น
เออ แล้วก็แต่ละมื้อนี่ก็แบบน้องเตงหลังจากที่แบบว่าเราไปช่วยเวียกอิหยังมาแล้วเราก็มานั่งแล้วก็น้องเตงก็ถ่ายคลิปทุกมื้อสินะเออเออแล้วก็เห็นทุกมื้อ
อืม อ่า แล้วก็ เห็นทุกมื้อแบบว่า นอนอยู่ซื่อๆแบบ เออ เราคือบ่มี
เอาจั่งใดเฮ็ดเฮาจั่งใดตอนแรกๆที่แบบมาพบ
คือเฮ็ดแบบเห็นน้องแบบมีความอดทนพยายามอะนะแบบขยันในการเฮ็ด YouTube เพื่อสร้าง
เออ
คอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับนั่นนี่ เออ เอื้อยก็แบบอยากคิดอยากลองเฮ็ดคือกันแบบ
อ๋อ
เพื่อสิมีทางหารายได้คือกัน แต่ว่าแรกๆมันก็สิแบบ
อืมแม่นๆ
อ่า มีคนรู้บ่ทันรู้จักหลายเนาะ อ่า แล้วก็
แม่น
สิพยายามสร้างเรื่อยๆไป เดี๋ยวมันก็น่าสิดีขึ้น
แม่น
อือฮึ
แต่ว่าอ่าสำหรับพวกเราเองก็คือแบบว่า ในการเฮ็ด YouTube นี่ก็มันเป็นรายได้อีกรายได้หนึ่งที่เราแบบว่าสามารถแสดงอ่าสักอิหยังก่อ
ศักยภาพในการเว้าบ่
เออแม่นแสดงแบบว่า
หรือว่าความรู้ของเราอือฮึ
แสดงของเราแบบตัวของเราเองออกมาให้กับหลายๆคนได้เบิ่งแล้วก็
อืมความเป็นตัวของตัวเองอะฮะ
แม่นแล้วก็แสดงอ่าว่าแล้วก็ถ่ายทำคลิปอยู่บ้านอยู่เมืองเราวัฒนธรรมอยู่บ้านเราการอยู่การกินของเราเป็นแนวใดแบบให้กับหลายๆคนทั่วโลกได้เบิ่งซี้นะมันก็
อือฮึ โดย
เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อ่าสอนให้รู้ว่าการเลี้ยงตัวเองก็การเฮ็ด YouTube ก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้จั่งซี้นะการหาเงินซี้นะ
อืมโดยที่แบบบ่ต้องขอจากพ่อแม่เนี่ย
อืมแม่นเพราะว่าดีสุดแล้วใดแบบเออลูกที่แบบบ่ขอเงินพ่อกับแม่น่ะมันก็เฮ็ดให้เราแบบเป็น
บั่นทอนความ อั่น เขาเอิ้นหยังเกาะ
จั่งใดเราสามารถดูแลตัวเองได้โดยที่ว่าบ่ต้องขอเงินพ่อแม่บ่ต้องให้เพิ่นเดือดร้อนซี้นะอืมเป็นลูกที่ดี
แม่น อืม ช่วยลดผ่อนแรงพ่อแม่จั่งซี้ก็ดีอะ
แม่นเพราะว่าทุกมื้อนี้หาเงินค่อนข้างยากหั้นนะอืมถ้าแบบเราเบาเบาแรงภาระเพิ่นไปได้ก็ดีแล้วซี้นะ
แม่นอืม เบาบาง แบ่งเบาภาระ อะฮะ เออ สิคิดว่าคำเว้านี้ <laughs> เออแล้วเอออยากถามว่า
อืม
การที่สิเฮ็ดช่อง YouTube มันมีขั้นตอนอย่างไรเพื่อผ่านเกณฑ์ของเขาหั้นนะ
การเฮ็ด YouTube อะจริงๆแล้วหั้นนะคือถ้าเราแบบถ้าเพื่อความชัวร์หั้นนะเราก็สามารถไปเบิ่งใน
อืม
YouTube ได้ แต่ว่าสำหรับอันนี้ก็สิมาบอกคร่าวๆว่ามันมีกฎอย่างเนี้ยซึ่งแต่ละทุกอย่างนะมันก็มีกฎเกณฑ์ของมันสินะทุกคนเนาะอืมคือเฮาเรียนนี่แหละเฮาเรียนเฮาก็มีกฎเกณฑ์ว่าจักปีจักปีจังสิจบแม่นบ่นะอืมและอ่าการเฮ็ด
อืม
YouTube ก็คือการเฮ็ด YouTube นี่ก็จะต้องมีกฎเกณฑ์ของมันคือกันเนาะก็คือกฎของมันคือมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนคือ หนึ่งพัน คนแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงเนาะมีสองอย่างนี่แหละถ้าเราเฮ็ดผ่านสองอย่างนี้นะเราก็จะสามารถเปิดสร้างรายได้ใน
อืม
YouTube ได้
สี่พันชั่วโมงคือแนวใด
อืม สี่พัน ชั่วโมงคือแบบคนเข้ามาเบิ่งเราอะนะเพิ่นสิไล่แบบจักชั่วโมงจักชั่วโมงมันสิเฉลี่ยสินะอืมประมาณนี้
อ๋อ อืม
อ่า ถ้าว่ามันเฉลี่ยมาถ้าเราเฮ็ดผ่านกฎแล้วก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วก็ถ้าพินมาแล้วก็เราก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วก็มีเงินเข้าอหย่างซี้นะมันก็มีขั้นเป็นตอนไปตาม step step ของมันสินะอืม
อืม
แต่ว่าสำหรับคนที่เริ่มสร้างใหม่ๆก็คือหนึ่งเลยก็ต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนแล้วก็ให้ผ่าน สี่พัน ชั่วโมงนั่นเอง อืม
อืมโดนเลยเนาะ
แม่น
อันนี้ก็กำลังฝึกสร้างไว้
สู้ๆถ้าตั้งใจเฮ็ดผ่านแน่นอน
อันนี้ก็เออรุ่นเอื้อยมาเฮมาเรียนรู้จากรุ่นน้องเนาะเออ
แม่นแล้ว
บางทีเราก็แบบบ่รู้ในเรื่องที่น้องรู้อ่า
โดย
แล้วบางเรื่องน้องก็บ่รู้ในเรื่องเอ่อสิ่งที่เอื้อยรู้จั่งซี้นะเราก็เรียนกันไปอือ
แม่น แลกเปลี่ยนความรู้กันเพราะว่าทุกคนก็ต่างที่แบบว่ามีความรู้ที่บ่คือกันซี้นะอืมแม่น
แบ่ง แลกเปลี่ยนความรู้กันอ่า แม่น บางคนก็อาจสิรู้เรื่องนี้ เก่งเรื่องนี้อือแต่บางคนก็อ่อนประมาณนี้เราก็ช่วยๆกันไปอือโดย
แม่นแล้วเจ้าอันนี้ชื่อซอกหยังเกาะ
อันนี้แหละ ลาเออ lastyle <laughs> ตอนแรกก็
lastyle คิดคิดจั่งใดจึงได้คิดจั่งใดก็ตาม
คิดคิดอยู่ว่าเออ แบบรู้สึกแบบว่า อืมเอื้อยนี่อยากถ่ายทอดความเป็นตัวของตัวเองก็คิดก็คิดไปคิดมาสิตั้งชื่อช่อง YouTube เป็นจั่งใดวะ เออก็เฮ็ดแบบชื่อชื่อตัวเองบัดนี้ชื่อตัวเองมันมีพยางค์เดียวมันว่าชื่อล่าชื่อลิน
ล่าตามใจฉัน
อ่า แล้วสิเอาคำหยังมาเติมอีกให้มันเป็นแบบ อืม มันเป็นเอกลักษณ์ของช่องของตัวเองนะให้ให้มันแบบช่องนี้เออ
อืม คือบ่ตั้งชื่อว่าไอ้หยังเกาะล่าลูกสาวเดียวล่า
เป็น บ่อันนี้บ่แม่นอีก <laughs> lastyle ก็คือแบบสไตล์มันแบบเป็น
สไตล์ตัวเองอะอะไร
ลีลาของตัวเองเออศักยภาพของตัวเองประมาณนี้ลาสไตล์
ล่าสไตล์ฉัน ล่า
lastyle ก็คือแบบลีลาของลา
ล่า ล่าเออ ล่าสไตล์ฉัน
อ่า lastyle ฉันเนาะฉัน ฉัน
ฉันฉัน
ฉัน
ฉัน
ฉัน อ่า
อืมก็ดีคือกันเนาะคนเฮาก็แม่นละเออดีสุดแล้วการที่ YouTube มันก็สิได้แบบเปิดโลกกว้างหลายขึ้นเนาะในการที่ว่าจะเฮ็ดให้ผู้คนได้รู้จักเราหลายขึ้น แล้วก็
แม่น
เราก็สิได้แบบว่าเอ่อรู้จักกันหลายคนนำสินะค่อยๆเป็นค่อยๆไป
โดยและสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ได้จบไปเพียงเท่านี้เนาะและก็กราบขอบใจน้องตุ๊กตาที่แบบมาให้ความรู้เรื่องการเฮ็ด YouTube ไป
ปกติไม่ได้ไหว้กันนะเนี่ย ปกติไม่ได้ไหว้กันนะเนี่ย
ไม่ อันนี้น่าซื้อไง
น่าคือว่าดีค่ะ
ไปดีบ๊ายบาย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวมันก็ปิดคลิปแล้วนี่
ปิดคลิป
โอเค
แม่น
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ้ยล่าผ่านกดได้ไหวแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาคลิปต่อไปก็ไปไลค์คลิปต่อไปเด้อ
แล้วก็ฝากติดตามน้องด้วยเด้อสาวตุ๊กตาไทยลาวบ่
โดย แมนตุ๊กตาสาวลาวเรียนไทยเนาะเออนั่นแหละแล้ววันนี้นะคะเวลาแบบเวลากะจะถ่ายคลิปแถวมหาลัยหรือว่าคลิปมีในคลิปนำมีคลิปดีๆมานำเสนอให้หลายๆคนได้เบิ่งเด้อเนาะติดตามเวลาในเด้อเดี๋ยวเองขอตามไปก่อนสบายดีสบายดี
อืม โดย